ร้อนมากครับ เก็บแรงไว้ไปสนุกในวัดครับ ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศรถแห่ไปก่อนครับ นางรำโอเคอยู่หรือเปล่าครับยังไหวหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> นางรำอะไรก็หยุดไปพักครับ ทีมงานนี้ทีมงานแนวเทนครับพี่น้อง ทีมงานแนวเทนครับ ผู้นำทีมงานพีเคแบนครับ
ฝากติดตามช่องมหา Channel ด้วยนะครับผม
ครับผมเจอกันอีกแล้วร้อนอีกแล้ว